อู้หูเอเอ อ้าวโฆษณาตัดหน้า โฆษณาตัดหน้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Country at War นะครับ เป็นเกมแบบ คือระหว่างที่กำลังวุ่นวายกับเกม การทำเกม Among Us อยู่ ผมก็เหลือบไปเห็นเกมนี้ ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดู ลองแล้วมันก็สนุกดีนะ อันนี้ผมเล่นเป็นจักรวรรดิฝรั่งเศสนะครับ เนี่ย กำลังสู้กับไซปรัสอยู่ เอ้ยไม่ใช่ไซปรัสสิ รัสเซียกับออสเตรียนะ ยึดมาเยอะมากเลยรัสเซีย ออสเตรีย อ่ะ มาดูกัน จะเป็นยังไงมาดูกัน เอาละ ได้เวลา สู้กับรัสเซีย ปุ๊บปุ๊บ อ๋อ แต่ไม่พอต้องเปลี่ยนวัน เปลี่ยนวันเรียบร้อย คลิปสอนเล่นเอาไว้ที่หลัง อันนี้คือทำเล่นๆไปก่อน คลิปสอนเล่นเอาไว้ทีหลัง เก็บไว้ก่อน นะครับ คลิปสอนเล่น ไอ้คลิป คลิปสอนเล่นนะเก็บไว้ก่อน มา ถึงยังไงก็เริ่มกันเลย เฮ้ย ส่งกำลังต้องป้องกันไป เอาละ ได้เวลาป้องกันประเทศแล้ว อาจจะมีโฆษณานิดหน่อยนะ <laughs> โฆษณงโฆษณาอย่ามากวนใจ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ย ลืมวางกองทัพ งานเข้าแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ลืมวางกองทัพ <laughs> เขา เขาบุกมาแล้ว
อย่าเสียงดังอย่านอนอย่าไปนอนมานี่ มานี่
โอเค มา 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 สู้ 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 เสียงรบกวนอาจจะมีนิดหน่อย คือลืมปิดเสียงรบกวนไง มัน มันก็จะได้ยินเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งข้างข้างๆ
เพราะยุงไม่ใช่เรื่องซอฟต์
แต่ก็ชนะไป มา ยึดเอ๊ะ ยึดเขาได้เพียบเลย ทีนี้ก็ดินแดนที่ เราจะพร้อมจะผนวก ดินแดนเนี้ยให้เป็นของเรา ประกาศไป โอเค ประเทศโรมันกับไซบีเรียส่งทัพมาช่วย ปึ๊บปึ๊บ โอนหน่วยเข้าไป แล้วก็ไปสู้กัน
เพราะยุงไม่ใช่เรื่องซอฟต์
ลองโหลดมาเล่นดูเนาะ มัน มันมันเล่นแล้วเพลินดี แต่ว่าโฆษณามันเยอะไปหน่อยนะ ส่วนส่วนคลิปสอนไว้ทำพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เออ โอ้โห โอ้โห ใครมันจะไปชนะ แล้ว แล้วไปดูฝั่งนู้นดิ ฝั่งนู้นเป็นไง มีแค่สองคน โอ้ ชนะอย่างเงี้ย ดูไปก็คงรู้ผลน่ะ ดูดิ ดูฝั่งเขา เรา แล้วดูฝั่งเขา เอาแน่จริงก็ไฟดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไฟกันเลย ปึ๊บ อืม เฮ้ย ตายตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
After my relentless efforts.
อย่างที่เห็นนะ มันมีโฆษณานิดหน่อย แต่ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะ เกมเนี้ย มาเล่นเพลิน อ่า ปฏิเสธครับ จักรวรรดิออตโตมันเหรอ โอเค อือหือ อือหือ ประกาศสงครามเยอะมาก มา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  ได้เวลาไปสู้กับออตโตมันแล้ว อ่ะ ขอลองดูซิว่าออตโตมันมันจะขนาดไหน อือหือ อุ้ย ส่งกำลังมาช่วยเยอะอยู่นะ แต่สเปนเริ่ม เริ่มเงียบแล้วอะ
สเปนเงียบไป
อย่าพูดดิ โรมัน แต่อเมริกานี่ อุตส่าห์ให้นู่นนี่นั่นนะ ให้ทรัพยากรก็ไม่ช่วยเลยดิ มีแค่ไลบีเรีย เยอรมันกับโปรตุเกสที่ช่วยเราบ่อย อ๋อ ลืม ส่งกำลังเข้าไป ทหารไอวีด้วยนะ
ซีแซดฟิล์ม ฟิล์มอาคารมาตรฐานสูง
โอ้โหโฆษณาอีกก็ลองโหลดมาเล่นดูนะ นะ เพลินดี วางไป เอ่อ ปึ๊บ ออกไปก่อน ไม่มีที่วาง ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า สวยงามกองทัพเรา ดูฝั่งเขาดิ อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะฝั่งเขาน่ะ แต่ว่าดีเราส่งทหารไปให้ ให้ประเทศอันนี้อยู่ เอ่อโรมัน เยอรมัน นั่นแหละ แล้วทำไมปืนก็มีไม่ยิงฮะ ไม่ยิงปืนล่ะ ยิงดิ ไอไอโรมันน่ะ โอ้โห โอ้เพิ่งมายิงตอนเนี้ยนั่น ตาย แต่ก็น่าจะชนะนะ เรียบร้อย เฮ้ยแตก ใครแตกก่อน โอเค นายแพ้แล้วล่ะ ออตโตมัน
ซี แซด ฟิล์ม ฟิล์มอาคารมาตรฐานสูง
เอาอีกแล้ว ไอเกมนี้อยากให้ลองโหลดมาเล่นดู มันเพลิน ผมลองเล่นแล้วสนุกดี เดี๋ยว เดี๋ยวพวก เดี๋ยวผมจะบอกชื่อเกมก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ จะมาสอนเล่นนะ ผมเป็นสายสู้อะครับ เป็นสายสู้ ไม่ใช่สายสันติภาพ ปุ๊บ อืม มีไลบีเรียที่ช่วยเรา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทัพสวีเดนดูดีเหมือนกันนะ
ซีแซดฟิล์ม ฟิล์มอาคารมาตรฐานสูง
เอาอีกแล้ว เต็มเต็มไปเลย จัดเต็มเลยกองทัพเรา จัดเต็มเลย จัดเต็มไปเลย มา ดูฝั่งเขาสิเขาจะส่งอะไรมา โอ้จิ๊บแบบเนี้ยจิ๊บจิ๊บ สู้ได้แน่นอนแบบเนี้ย ถ้าจะมา ถ้าพี่จะมาแบบนี้นะ พี่น่าจะใส่กองทัพเพิ่มหน่อยนะ ปึ๊บ เงียบ ปึ๊บ ไซบีเรีย อืม อ่ะ เข้าไป เข้าไป ใคร ใครตายก่อน อ่า เรียบร้อย รู้ผลแล้วล่ะ ฮะ เรียบร้อยครับผม
ซีแซดฟิล์มฟิล์มอาคารมาตรฐานสูง
เอาอีกแล้ว
ได้ความเป็นส่วนตัว
ผมแนะนำนะ ถ้าจะเล่นน่าจะปิดเน็ต ไม่รู้ว่าปิดเน็ตเล่นได้เปล่า มันมีเกมทั้งแบบที่ใช้เน็ตกับไม่ใช้เน็ตอะ โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำ ทำเพลง ละ ได้เวลาสู้ต่อแล้ว อือฮึ เอาละ อ้าว โปรตุเกส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว โปรตุเกสมาโจมตีเหรอ งั้นเราช่วยช่วยโปรตุ งั้นเราโจมตี งั้นเราช่วยช่วยโปรตุเกสดีกว่า อือฮะ เราช่วยโปร โปรตุเกสเก็บสู้ดีกว่า อ่า อ่า สู้ได้เปล่า
ซีแซดฟิล์ม ฟิล์มอาคารมาตรฐานสูงได้ความเป็นส่วนตัว
เอาอีกแล้ว โฆษณาเยอะหน่อยแต่ว่า ก็พอเล่นได้นะ สนุกดี เกมนี้เนี่ยชื่อว่า County at เอ่อ County at County at War นะครับ ลองมาโหลดกันได้ เดี๋ยวพอ ตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะให้ดูว่า เออหน้าปก หน้าปกเกมมันเป็นยังไงครับโอ้พี่โปรตุ ทหารโปรตุเกสคนนี้สู้เก่งอยู่นะ โอเค มา สู้ไหวไหม ยังไง เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยไหม เรียบร้อย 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 อืม แรงอยู่แต่ก็แต่ก็
ทำอะไร
ก็ชนะได้เอาแค่นี้ก่อน ที่ออกเกม โอเคไปศึกษา แล้วทางออก หน้าเกมก็จะเป็นประมาณนี้ ออก ออกให้ดูนะ เออ เนี่ย อันนี้เลยที่ ไอ ไอเกมขวาล่าง เอ้ย ไม่ใช่สีซ้ายล่างอ่ะ เห็นไหม ที่มันเป็นรูป Country Ball เกมนั้นแหละ County at War ลองมาโหวตได้อะ แค่นี้แหละ